ใกล้ๆบ้างเผื่อมันอยู่ใกล้ๆ อุ้ยเอาแล้วครับ ไม่รู้โดนหรือเปล่า ทุบดังโบ๊ะเลยครับข้างหน้าเราเลยเนี่ยครับ โอ้ดูทรงแล้วแห้วครับ <laughs> โอ้โหดังจ๊อบเลยนะครับใกล้ๆเลย ลองย้ำๆย้ำๆดูนะ ที่นี่ต้องบอกว่ากินระแวงกันนะ หุบไม่เต็มกินระแวง ปลาไซส์ไม่ใหญ่นะช่อน ใหญ่ๆก็ไม่ค่อยจับเหยื่อนะมีเหมือนกันนะใหญ่ๆ ไซส์โลมีแต่มันเหมือนปลาไม่ค่อยกินเหยื่อเนี่ยเอาละครับโดนแล้วครับ โอ้โหดังปั๊บเลยครับ สายวิ่งอยู่นะครับสายวิ่งอยู่นะครับ สายวิ่งอยู่นะครับสายวิ่งอยู่นะ เอาละผมจะใส่แล้วนะ เอาแล้วนะสายวิ่งอยู่นะ น่าจะอยู่ครับน่าจะอยู่ครับโอ้โห ปลาอะไรครับเนี่ย แป๊บนึงครับ น่าจะอยู่นะครับ เข้าตอหรือเปล่า แป๊บนึงนะครับน่าจะอยู่ครับ อยู่นะปลาอยู่นะปลาอยู่ ปลาอยู่นะโอ้โห เอ้า ไม่อยู่ โอ้โหตัวนี้3เที่ยวแล้วนะเนี่ย คอนเทนต์วันนี้ ลินปลาหลุด